คำใหญ่หลด ลองเขาเบิ่งกันนะมันเป็นไง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขคนครับ มื้อนี้ก็หลังจากมาจากกทมครับไปธุระอยู่กรุงเทพครับมื้อนี้ก็ได้เนื้อมา500ครับเพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นขางัวครับมื้อนี้ ก็เป็นท่าเพิ่นขาครับมื้อนี้ก็ใส่แรงพอดีนะพี่น้อง พอดีเพิ่นเอามาถิ่มไว้ให้พอดี500ครับ ก็เลยเรียกเอาแต่เนื้องามมาซอยจุนะพี่น้อง นี่ครับ ปลาเขาก็หลากหลายเจียวบ่ได้ส่งให้พี่น้องเนาะครับเนาะเจียวเขาก็ได้ใส่เพียครับ เพียกับต้มมาแล้วผักเขาก็หลายครับพี่ นี่เอาแต่เครื่องในมาเลยครับนี่มาพี่น้องเขาขออนุญาตซอยด้วยครับเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตซอยสักก่อนพี่น้อง ลูกโดดก็มีโอ้มื้อนี้จวดเลย เสียบๆเหมือนกันครับจังครับแนวนี้จังเลย นี่ ครับ ขออนุญาต พี่น้องที่บ่กินดิบนะครับเด้อ มื้อนี้ที่โยขอกินดิบจากมือสักก่อน เจียงในกะอู้ กันแท้พี่น้องเบิ่งกันแท้ คู่ใหญ่แห้ง นี่ กินเนื้อนี่ซอยจุนี่มันต้องมีผักหลายๆครับแจ่มผักหลายๆมันต้องค่อยติดับข้าวได้พี่น้อง พี่อย่างในล้วนๆ พี่ เดี๋ยวเอาเนี่ยจังหน่อยเนี่ยสันจังหน่อย แต่เนี่ยงามเลยพี่น้องพี่เนี่ยเป็นหยังนี่พี่ เอา6 คูณ 8ลวดมันค่อยจัง เขาเรียกกันครับแซ่บๆครับซอยจุมื้อนี้ อากาศ บรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้าเขาครับอยู่หน้าครับอยู่บ้านสวนครับมื้อนี้ แม่เขาในบ้านครับแม่นอนในบ้าน ข้าวเหนียวห่อนๆนึกเอาครับพี่ อ๋อ มาพี่น้องมากินข้าวกันครับแซ่บๆกัน เหมือนกันนะ คนแท้เหมือนกันนะ ครับครับ สอง ทำยังไงรถ ขันเทียกับตับ สองมือ สามมือ สดอร่อยพี่น้องเนี่ย สามประสัด เอาสี่เบิ้ง ดอกจอก ลองเขาเบิ้งกันนะเป็นไง โดนกินเทียกับ สุดยอดนะพี่น้องนะ ซอยจุกเลย เนื้อสันมั้ง สามมือนะพี่น้อง เนี่ยสุดยอดเลย แซ่บๆพี่น้องเอ้ย โดนกินเดียว เนี่ย ลูกโดดป้อม เอาเนื้อขอโทษขอไปพี่น้องเด้อที่บ่กินดิบก็ได้ผู้ใดก็ได้แต่ว่าสำหรับที่ลูกก็โดนกินเจียวแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ กินให้พี่น้องเบิ่งกินข้าวแลงกันครับมื้อนี้ มาเด้อ ไปทั้งกินข้าวแลงก็ได้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก็น้องพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับทางเพจทินุเมืองยามโม YouTube ทินุเมืองยามโมครับสองช่องนะครับพี่น้องเด้อกดติดตามให้กำลังใจกันแน่ สำหรับคลิปนี้เอาไปเท่านี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ